มาออกแล้ว ขณะนี้บัวขาวเป็นตัวนำ ดาวเรืองที่สอง น้องพันเงินที่สาม ที่ไปสี่
ดาวเรืองเป็นตัวนำ
ดาวเรืองเป็นตัวนำคู่กับบัวขาวน้องพันเงินที่สาม
ขณะนี้ดาวเรืองเป็นตัวนำคู่กับบัวขาว
ขณะนี้ ดาวเรืองเป็นตัวนำคู่กับบัวขาว น้องพันเงินที่สาม ที่โค้งไปสิบออกทางตรง ดาวเรืองเป็นตัวนำบัวขาวที่สองทองกวาวที่สาม ที่ป้ายเก้า ดาวเรืองยังคงเป็นตัวนำ บัวขาวที่สองทองกวาวที่สาม ขณะนี้ดาวเรืองยังคงเป็นตัวนำ ทองกวาวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่หกดาวเรืองหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาที หนึ่งจุดสามหนึ่ง วินาทีทองกวาวหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที สองจุดเจ็ดศูนย์ วินาทีบัวขาวหมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาที สามจุดศูนย์ห้า วิ